สวัสดีค่ะ
แสงหาย
ก็สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะขอแสงค่ะหิวแสงค่ะหิวแสงนะตอนนี้
สงสัยเจ้าที่เลยเอาไม่ได้เรา
ไหว้เจ้าที่แล้วเรียบร้อยนะคะก็จะเชื่อขออนุญาตขอแสงก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้หิวแสง
สวยเกินไปไหม
ขอบคุณแอดมินค่ะอันนี้
เอาจ้า
<laughs> ความสวยต้องมาเยือนเราสวัสดีนะคะ
อาจ้าสวัสดีค่ะ
คุณ
ไม้แก้วค่ะ
อ๋อคุณไหมแก้วเออทั้งว่าคุณคุณ ไม่ได้เจอกันหลายปีมากใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
สองปีแล้วเนาะคิดว่าเนาะเพราะว่าเราไลฟ์กันตอนปีแรกๆปีหนึ่งเหรอคะ
สองปีเลยบอ ปีหนึ่งได้มั้ง ปีปีหนึ่งหรือเปล่าประมาณนั้นเนาะจ้ะ
ปีหกสองนะ ใช่ไหมเราเจอกันนะหกสอง
ตอนนั้นบออันนี้ค่ะหกห้าแล้วเนาะจ้ะ
โอ้ หรือเปล่าเอาก็หลงวันหลงคืนเนาะก็ตามอายุนะคะ <laughs> วันนี้อยู่ตรงชั้นหนึ่งตัวนี้เป็นลานโปรของดีพาซึ่งก็อยู่ตรงด้านหน้า
แย่ ค่ะ
ของณชาบูชิเนี่ยค่ะตรงนี้ข้างๆตรงนี้แล้วก็เนี่ยร้านโออิชิราเมงเราอยู่กันที่แบรนด์ของ
Horse Ten ค่ะ
ช่วงนี้ Horse Ten มาแรงมากไม่มาไลฟ์ไม่ได้เลยเพราะว่าจัดโปรโมชั่น
ค่ะ ขายดี
อะไรคะ
ใช่ ซื้อสามแถมหนึ่งค่ะ
นี่เลยค่ะ
จ้ะซื้อสามแถมหนึ่ง
ปฏิโท ซื้อสามแถมมาอีกหนึ่งเลยนะคะเยอะมากลดเยอะมาก
ลดเยอะค่ะลดเยอะแต่ว่า แค่สิบเหลือเวลาคุณลูกค้าแค่สิบกว่าวันเนาะเพราะว่ามันจะหมด
เพราะว่าถึงแค่สิ้นเดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ ถึงสามสิบเอ็ดนี้ก็หมดรายการแล้วค่ะ
โอ้ยแต่รีบมาค่ะรีบมาส่วนใครไม่มีเวลามาก็ช็อปออนไลน์นะคะเพราะว่าตอนนี้แอดมินเราก็รอออเดอร์อยู่
จ้ะต้องรีบมาเนาะ อืม
นะคะเดือนนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงา <laughs> ขอบ่นนิดนึงเงียบเหงาเนาะ
ไม่มี ไม่มียอดหรอ
เออรีบมาค่ะจะได้เชื่อว่าเดี๋ยวจะหมดก่อนนะตอนนี้เพราะว่า
จ้ะ
ลูกค้าที่มาในเคาน์เตอร์นี่ก็อืมสนันสเนืองเหมือนกันนะคะวันนั้นเรามีโอกาสที่ได้แบบว่าช็อปทางออนไลน์แล้วเนี่ยเปิดโอกาสแล้วยิ่งตอนนี้เราส่งเคอรี่ช่วงนี้ Sunee Tower จะออกให้เลยค่าส่ง ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ
โอ้
เนี่ยเพราะว่า
มีกำหนดไหมคะขั้นต่ำไหม
ไม่มีไม่อ๋ออ๋อกำหนดห้าร้อยต้องซื้อห้าร้อยบาทขึ้นไป
ไม่มีเนาะจ้ะ จ้ะ อ๋อค่ะ
เราก็จะมีส่งฟรีให้แต่ถ้าไม่ถึงห้าร้อยก็ค่าส่งเป็นซองก็สิบเก้าบาทแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
ถูกมากๆเลยตอนนี้เรามาดูสินค้าของ Horse Ten กันดีกว่าว่าตัวไหนซื้อสามแถมหนึ่งอะไรยังไงบ้างนะคะ
จ้ะ สามแถมหนึ่งก็จะเริ่มที่ราคาสองเก้าเก้านะคะสองเก้าเก้ามันจะเป็นไซส์ใหญ่เลยค่ะแบบตัวที่โชว์โชว์ข้างบนนี่
แนะนำกันไป สองก็มีตัวไหนคะเอามาดูเอากองเรามาค่ะ ตัวที่โชว์อยู่
จ้ะ อันนี้คือ
นะคะ
สอง เอ็กซ์ แอล
ของเราเนี่ยมีไซส์ตั้งแต่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ถ้าเป็นยางยืดจะไม่ระบุไซส์ถ้าเป็นไซส์เล็กนะคะถ้าเป็นเอวกรอบก็จะเริ่มที่สามสิบถึงสามสิบหกค่ะ
อืมค่ะ อ๋อสูงสุดก็คือสามสิบหกใช่ไหมคะแต่ถ้ายางยืดนี่ไปถึงสี่สิบกว่าเลย
จ้ะ ไซส์ประมาณนั้น จ้ะ ยางยืดตัวนี้คือเริ่มซื้อสามแถมหนึ่งร่วมรายการจ้ะ
สองเก้าเก้าจากหกร้อย
สองเก้าเก้าอันนี้ยืดได้สามสิบหกถึงสี่สิบสี่นะคะ คุณลูกค้าไซส์ใหญ่หน่อยเอวเอว
อื ม
เอวใหญ่หน่อยเนาะจ้ะ
นะคะดูนะคะเนี่ยไอ้กล้องเราดูอู้
อันนี้สีดำเห็นไหม
เดี๋ยวค่ะ เอาคุณไม้แก้วกับคุณนุ้ยซี่นี่นะคะใส่เข้าไปในตัวเนี้ยได้คนละขาเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ คนละขา มันยืดได้เยอะมันยืดได้เยอะจ้ะ
ถือได้ว่า สำหรับใครที่ไซส์ใหญ่นี่คือแบบว่า happy มากกับ
จ้ะ
Horse Ten นะคะตรงนี้ยืดเยอะมากๆเลยค่ะ
เราจะมีเชือกข้างในให้ด้วย
เนี่ยมีเชือกด้วยมีเชือกยุ้มด้วยเผื่อเผื่อหุ่นดีช่วงหุ่นดี
ดึงเข้าดึง จ้ะ ดึงได้ จ้ะ
เนี่ยก็รูดซิปได้เลยนะรูดลวนรูดเชือก
ตัวนี้จะเป็นตัวยาวหน่อยนะคะก็จะมีตัวสั้นหน่อยตัวสั้นจะเป็นรุ่นนี้ค่ะ
อ่าแล้วดูตัวสั้นสีก็เยอะนะคะสีเลือกได้หลากหลาย
อันนี้สั้น คนที่ไม่ชอบยาวมากจ้ะ
อันนี้ก็สองเก้าเก้าใช่ไหมคะ
จ้ะราคาเดียวกันราคาเดียวกันแล้วก็
ให้ซื้อสามตัวจะแถมอีกหนึ่งตัว
จ้ะ ใช่สามตัวตกตัวละสองร้อยยี่สิบสี่บาทถ้าเป็นราคาเดียวกันนะคะสองเก้าเก้าสามตัวสี่ตัวเนาะจะได้ตัวแถมด้วยจ้ะ
อืม ค่ะ จะถูกลงเยอะเลยค่ะถ้าซื้อสามตัวนะคะมันจะถั่วเฉลี่ย
อันนี้จะมีแถบ แถบลายข้างหน้า
นี่
จ้ะ
เนี่ยตัวดูสัญลักษณ์ของ Horse Ten นะคะก็จะมีรูปของ
มีมีทุกตัวโลโก้แบรนด์
รอยเท้าของน้องหมาน้อยนะคะอ่ะหรือหรือว่าเป็นรอยเท้าของของม้าค่ะ <laughs> ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเป็นรอยเท้าหมาหรือรองเท้าม้า
และแล้วจะ ค่ะ
นะคะแต่ horse horse ก็คือม้าใช่ไหม
แต่น่ารัก จ้ะเอาเอาเอาอย่างนั้นแล้วกัน
เอออะอะแล้วแต่จะคิดแล้วกันนะคะรอยเท้าใครก็ว่าไปแต่สินค้าดีสินค้าดี
จ้ะ สินค้าดีมากใส่สบาย
นะคะ เนี่ยอยู่คู่กับห้างสุนีเรามาหลายปีแล้วนะ
ห้าปีแล้วค่ะ
น่าเห็นไหมคะถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้นะคะลูกค้าเยอะ
ค่ะ
Horse Ten
อ่าแล้วก็จะเป็น ไปตัวอื่นเนาะจ้ะ
อ่ามีตัวไหนอีกคะมาค่ะกล้องเราตามมาค่ะ
อันนี้จะเป็นสองส่วนครึ่ง จ้ะ
นี่นะคะ
อันนี้สองส่วนครึ่ง เหนือเข่านิดนึงก็แล้วแต่ความสูงของคุณลูกค้าเนาะจ้ะ
อ่า ค่ะ นี่
อันนี้สองส่วนครึ่ง
ใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะแบบนี้
ได้ ตัวนี้เป็นผ้าหนา ตัวนี้จะเป็นผ้าหนาแล้วก็จะราคานี้จะเริ่มที่สามร้อยยี่สิบเก้าบาท
สบายสบายค่ะในช่วงหน้าร้อน อื
จ้ะ
ม
ไซส์สามสิบถึงสามหกจ้ะ
อันนี้ก็สามแถมหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
จ้ะสามแถมหนึ่งร่วม
อ่า
ร่วมสามแถมหนึ่งค่ะ
ว่าไปว่าไปร่วมรายการด้วยนะคะคุณลูกค้า
จ้ะ ผ้าหนาผ้าบาง
มีสีสันเยอะนะคะไม่ใช่เฉพาะจะเป็นสีแบบว่า
จ้ะ
สีพื้นๆนะ
อันนี้ค่ะ
นี่
สีเข้มสีสดใสสีส้ม
อ่าเดี๋ยว เห็นไหมคะมีสีส้มสีเขียว
ขายดีจนสีหมดไปแล้วมั้งเดี๋ยวจะออกโทนประมาณนี้แหละจ้ะ
เนี่ยสีเขียวก็มีไหมคะ
อันนี้สีส้ม
สดใสหลายหลายสีสัน
สีส้มสีเขียว
ราคาสามร้อย
สามร้อยยี่สิบเก้าบาทจ้ะตัวนี้
ค่ะอันนี้ เลือกได้อย่างวันนี้คุณผู้หญิงก็จะชอบใส่แบบสีอะไรแบบนี้
จ้ะใส่ได้ค่ะผู้หญิงก็ใส่ได้เพราะมันเป็น
นะคะ สีชมพูเนี่ยนะคะเห็นสีชมพูก็ม
ชมพูนี้จะเป็นไซส์ใหญ่สามสิบหกค่ะ
ี นี่
เอวใหญ่ๆหน่อยเอวใหญ่ๆสะตัวนี้สามร้อยเก้าบาทเพราะมันเป็นผ้าบาง
ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าก็เข้าร่วมโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ
จ้ะ เช่ารวมค่ะตั้งแต่ราคาสองเก้าเก้าขึ้นไป
สามแถมหนึ่งสามแถมหนึ่งอืม
อันนี้สองศูนย์เก้า
ราคาไม่แพงนะคะคือปกติก็ ราคาก็หลักร้อยเหมือนกันนะคะใช่ไหมหกร้อยเจ็ดร้อยเนาะ
จ้ะถ้าถ้าสามแถมหนึ่งมันก็จะตกตัวละสองร้อยยี่สิบเก้าสองสองร้อยกว่าบาทเนาะจ้ะ
อืม
จากสามร้อยยี่สิบเก้าบาท
ถูกลงเยอะ ถูกลงเยอะเลยค่ะค่าก็ดีราคาก็ไม่แพงใส่แล้วก็
ลดเยอะ เท่ากับลดไปตัวละยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะมั้งประมาณนั้น
ใส่สบายนะคะในช่วงหน้าร้อนสบายๆเอามาดูฝั่งทางด้านนี้กันบ้างนะคะ
จ้ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นผ้าหนาขาสามส่วนอ่า นี่ค่ะ สามส่วนอันนี้ หนานิดนึงฟอกนิ่ม
อืม เออแต่นิ่มนะคะผ้าค่อนข้างจะนิ่มลื่นเลยทีเดียวล่ะค่ะตัวนี้
จ้ะ นิ่มค่ะตัวนี้จะหนาคุณผู้ชายจะชอบ เพราะผ้ามันเนื้อหนาข้างหลังค่ะ
ใส่สบายสบาย
จะมีกระเป๋า ฝาปิด สองใบค่ะ
ใส่เล่นใส่เดินห้างใส่ไปเที่ยวใส่ไปป่าได้หมดค่ะ
อ่ะสีก็ตามนี้เลยจ้ะ
เนี่ยสีสันเนี่ยนะคะสีสัน
สีสัน สามสิบถึงสามหกเหมือนกันนะคะ
กล้องเรามาแพนดูสีสันทางด้านนี้นะคะเนี่ย
จ้ะ ตัวนี้จะเป็นราคาสามเก้าเก้า จ้ะ
สามแถมหนึ่ง
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ
นะคะ เนี่ยหลากหลายแล้วก็นอกจากที่เราจะมีกางเกงแล้วเราก็ยังมีเสื้อด้วยใช่ไหมคะ
ลายนี้เลือกสามส่วน จ้ะ จ้ะ เสื้อยืดฝั่งนี้เลยค่ะหลากหลายสีสัน
นี่ค่ะ ด้านบน
ก็จะเริ่มที่ร้อยเก้าเก้า
เดี๋ยวหยิบขึ้นมา โชว์สักตัวสองตัวนะคะ
ร้อยเก้าเก้าค่ะเสื้อยืด
อ่ะ
M L X L อันนี้จะเป็นโลโก้
นะคะสีจะ เสื้อนี่เป็นเป็นเสื้อผ้าคอตตอนเลยไหมคะ
ค่ะ ข้าวตอนค่ะเนื้อนิ่มนิ่มมาก
นี
แล้วก็มันก็จะไม่มีแต่เข็บข้างด้วยจ้ะ
่ อื
ลายมาฟูมาเลย
ม เนี่ยจะเป็นของ Horse Ten โดยแท้เลยนะคะเห็นไหมคะเป็นแบรนด์ของเขาเลยปกติที่มาไลฟ์เนี่ยปีก่อนๆเนี่ยจะไม่ได้มีไลฟ์เสื้อเลยนะคะไม่มีเสื้อเลย
จ้ะ เสื้อยืดไม่เยอะไงตอนนั้น
ปีนี้เขาผลิต เสื้อออกมานะคะให้มันแบบเข้าเข้าเซตกันไปเลยนะคะเสื้อเนี่ยขายอยู่
เดี๋ยวนี้มาเยอะค่ะ
ราคาตัวหนึ่งก็คือปกติคือสี่ร้อยนะคะตามป้ายเหมือนกันคุณลูกค้าแต่ตอนนี้เราก็คือลดราคาให้พิเศษเลย
จ้ะร้อยเก้าเก้า
เหลืออยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ
มองอะไรลาย ก็จะมีหลากหลาย่
นี
อันนี้ส้มก็อีกลายหนึ่งนะคะ
สีสดใสโอ้ยสวยตัวนี้สวย
ลายนี้ก็สวยจ้ะ
นะคะตัวสกรีนเนี่ยค่ะแบบสวยเลยนะคะ
สีส้ม
Horse Ten ชัดเจนมาก
อันนี้ไซส์ L ค่ะ
เนี่ยไซส์ก็จะเริ่ม
M L X L
มี S ไหมคะเริ่มที่
S ไม่มี
S ไหมมี M ไปเลยใช่ไหมคะ
เล็กสุดไซส์ M ค่ะ เล็กสุดไซส์ M
M ถึง เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอลจ้ะ
ไปเลยนะคะแต่นี่ก็ถือว่าเล็กนะสำสำหรับแบบเนี่ยไซส์ L เนี่ยถือว่าเล็กอยู่นะแค่แค่มันมีความยาวมานิดนึงเองค่ะใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะเสื้อผ้าเป็นคอตตอนใส่สบายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่ถูกมากเลยนะ
ไซส์ L จ้ะ จ้ะ
สำหรับเสื้อผ้าขึ้นห้างดังแบบนี้ค่ะโซเชียล เพราะฉะนั้นไม่อยากให้พลาดอ่ะสำหรับสาวๆอ่ะอยากจะได้สีชมพูใช่ไหมอุ้ยสวย
ร้อยเก้าเก้า หวานแหววมากเลยค่ะสีชมพู
นี่สวยมากเลยค่ะคำว่า Horse Ten ตัวนี้ชัดเจนมากเลย เนี่ยผ้าก็แบบ ใส่สบายพลิ้วๆนี่นะคะก็มีหลากหลายแบบให้ได้เลือกสีเหลืองจะเป็นเหลืองคัสตาร์ดนะคะโซเชียลนี่ สำหรับใครที่มองหาผ้า
สีเหลืองสีฟ้า สีส้ม ชมพ
เป็นคัสตาร์ดนะคะ
ู เข้มหน่อยก็จะเป็นสีกรมกับสีดำ
ค่ะร้อยเก้าเก้าทุกตัวเลยนะคะ
ทุกตัวเลยค่ะ ทุกไซส์เลยจ้ะ
ทุก ไซส์ด้วย อย่าง ที่บอก
M L เอ็กซ์ แอลราคาเดียวกัน
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ให้ได้ให้กล้องเราแพนให้ดูว่ามันสีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยหลากหลายก็เป็นสินค้ามาใหม่ของ Horse Ten
จ้ะใช่ค่ะ สินค้าปีนี้ค่ะ
ไม่เคย
เสื้อยืดตัวนี้
เอ้ยเห็นอันนี้เห็นอันนี้เห็นอันนี้
คอลเลกชันใหม่ล่าสุดของปีนี้
นี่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  ล่าสุดเลยปีเสือ
อันนี้ไซส์น่าจะเหลือแต่ M นะ
อ
ค่ะ เพราะว่าขายดีช่วงตรุษจีน
ืม ตายแล้วครอบครัวน้องน้องเสือน่ารักมากเลยค่ะเนี่ย
จ้ะเหลือแต่ไซส์ โกทีมใส่เป็นทีม
ใช่ดูสีปีเสือ
Tiger Family by Hot Ten
เป็นแบบเป็น family นะคะเนี่ยมันจะมีแบบหลากหลายนะ อันนี้อ่ะนี่นี่ปีหน
อันอันนี้อันูนี้มีหลงเหลืออยู่ตัวเดียวไหมไซส์
อย่างเงี้ย
S
ซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ก่อนเดี๋ยวก็ถึงปีหนู
อันนี้คนขายใส่ได้ค่ะไซส์ S
ปีเสือเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่แค่แบบว่าสามตัวนะคะว่าสองตัวสิเนาะ
จ้ะ เหลือสองตัวค่ะไซส์ M
เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ใส่แล้วว่าคุณลูกก็ได้
ไซส์ใหญ่หมด จ้ะ
ขา
มาช่วงตรุษจีนขายดีมากเลย
เออเนี่ยเพราะว่ามันก็ราคามันก็ไม่แพงอะเนาะจับต้องได้แล้วก็มันใส่สบายด้วยนะคะอ่ะตรงนี้อีกมุมสุดท้ายนะคะ
อ่ะมาดู หน้านี้เลยค่ะ
ทางแนบนี้ค่ะ
หน้านี้อันนี้โชว์สองส่วนครึ่งแล้วก็จะเป็นสามส่วนสามส่วนตัวนี้จะเป็นราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะสามส่วน
เนี่ยนะคะสามร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
สาม ไม่มีสีสดให้โชว์เลยมีแต่สีเข้มๆเนาะ
นอกจากจะมีแบบว่าขาสามส่วนแล้วก็จะมีกางเกงขายาวด้วยนะคะของฮอสเทน
สีสดใสยังไม่มา จ้ะ อันนี้อันนี้เรียกห้าส่วนจ้ะ
นี่อันนี้คุณผู้หญิงใช่ไหม
อันนี้ห้าส่วนสีสดใสไซส์สามสิบค่ะตัวนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยแปดสิบเก้าบาทจ้ะ
อุ้ยไม่แพงเลยนะสำหรับกางเกงแบบว่าขา
ไม่แพงค่ะร่วมโปรสามแถมหนึ่งด้วยจ้ะ
อืมปกติมันเจ็ดร้อยแปดสิบ
แต่เสื้อยืดเมื่อกี้ลืม ไม่ได้รวมนะคะเสื้อยืดอะค่ะเป็นราคาพิเศษแล้ว
ค่ะ ถูกอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ร้อยเก้าเก้าคือถูกอยู่แล้ว นี่ก็มีกระเป๋าสองสองข้าง
อันนี้สีชมพูสดใส ไซส์สามสิบแล้วก็จะมีเป็นแบบยางยืดด้วยค่ะ
เด่น อ่ะนี่นะคะ
ยืดรอบตัวขาห้าส่วนเหมือนกัน
เดี๋ยวขอดูแบบว่ามันยืดได้ขนาดไหนนะคะลอง
ค่ะ โอ้ยืดได้ขนาดไหนอันนี้ไซส์
ลองแกะดูสักหน่อย
M มั้ยตัวโชว์จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวถืออันนี้ให้ค่ะ
อ่ายืด
เดี๋ยวคุณไม้แก้วยืดให้ดูดูสิคะ
สามสิบสองได้ค่ะเอวประมาณนั้น
ว้าดยืดแบบว่าอลังมากเลยค่ะ
สามสิบถึงสามสิบสองจ้ะแล้วก็จะมี
กินชาบูแบบว่าแน่นๆนี่คือยืดเต็มที่
ใส่ลำลองมีเชือกด้วยนะคะ
<laughs> สบายๆน่ามีชื่อรูดได้ด้วย
เชือกด้วยนะข้างในด้วยจ้ะข้างหลังมีกระเป๋ากระเป๋าอาจจะลึกหน่อยนะคะถ้าเป็นกางเกงข้าง
ดีเลยค่ะดีมากเลือกเนี่ย
ลึกสุดฝ่ามือ จ้ะ
เก็บโทรศัพท์ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
อันนี้เรียกห้าส่วน
ไม่หล่น
สีแดงสีแดงเลือดหมูมีสีครีม
อ่ะเดี๋ยวถือให้ค่ะ
จ้ะ สีสีครีมจ้ะแล้วก็จะมีเขียวเขียวเข้ม
นี่แหละกำลังเป็นที่ฮิตเลยนะคะ ตรงนี้
สีเขียวสีครีมสีเทา
สีเขียวเข้มนี่เดินป่าแนวทหาร
จ้ะ
นี่สวยเลยนะคะนี่เอ็มซีใส่นี่พอดีเป๊ะเลยนะคะเนี่ย
จ้ะอันนี้ พอดีเป็นขายาว
อ่ะใช่คนอื่นเขาจะเป็นแบบว่าขาแบบแปดส่วนห้าส่วนเนี่ยฉันเป็นขายาวไปเลย
<laughs> จ้ะ ค่ะขึ้นอยู่กับความสูงคนใส่ด้วยนะคะจ้ะถ้า
<laughs> ซื้อได้จ้ะ
คนสูงหน่อยก็จะ ก็จะเหงาเข่าลงลงไปหน่อย
พอดีตัวเขาจะเป็นหุ่นแบบมาตรฐาน
ค่ะ
หุ่นเรานี่คือหุ่นนางงาม
<laughs>
<laughs> ติดกระดิ่งให้ตัวเอง
อันนี้น้ำเงิน
เป็นน้ำเงินสีแบบกรมท่านิดนึงนะคะ
นะ จ้ะนะน้ำเงิน สีกรมอันนี้เป็นห้าส่วนแล้วก็จะมีเป็นขายาวด้วยนะคะ
ก็สวยแบบยาวยาวสุดราคาราคาเท่าไหร่
ยาวยาว ตัวนี้สามเก้าเก้าจ้ะ
โอ้ยก็ไม่แพ
จ้ะ
ง
มันไม่มีสีสดใส
ดูความยืดนะคะดูความยืดนี่
อันนี้ต่าง M M ถึง เอ็กซ์ แอล ค่ะขายาวจ้ะ ใหญ่สุด เอ็กซ์ แอล
นี่มันเท่ากับ
ประมาณเอว สามสิบถึงสามสิบสองนะถ้าเป็น M
ขอวัดก่อนนะคะ
แล้วก็จะ L เอ็กซ์ แอลค่ะ
แล้วก็ถือถือนิดนึงค่ะ
วัด
ขอวัดความยาวนะคะ
วัดความยาว
นี่ค่ะ ความยาวเนี่ย
คน ค่ะ
นี่ถึงคอเลยนะคะ
ขามันยาวมากนะคะ
เห็นไหมคะจาโจเจียวเนี่ยถ้าเป็น เอ็ม ซี เนี่ยสูงร้อยห้าสิบแล้วจะแทบจะถึงคอเลยนะคะตอนนี้
เผื่อคนลูกค้าที่ตัวสูงสูงนะคะ
อืม ถ้าใส่แบบนี้ก็คือห้างจะสะอาดเลยนะคะ ก็จะ ก็จะถูห้างให้ถูพื้นห้างให้
ลากพื้น
ถูกมากนะคะ
จ้า
สำหรับราคาแบบว่าสามเก้าเก้าเนี่ย
สามเก้าเก้าสามแถมหนึ่ง
เออ
แล้วก็มี
เข้าโปรด้วย ค่ะ
M L เอ็กซ์ แอล ค่ะไซส์สามไซส์
หลากหลายไซส์นี่ก็ตัวนี้ก็จะร่วมโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ร่วมค่ะร่วมสามแถมหนึ่งด้วย
นี่แหละอ่ะ
ถ้า ถ้าซื้อสี่ตัวราคาเดียวกันถ้าเป็นรุ่นนี้มันก็จะตกตัวละสองเก้าเก้า
น่าเห็นไหมมันก็
เท่ากับลดไปตัวละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ลดเยอะมากเลยค่ะเนี่ย
ลดไปตัวละหนึ่งร้อยบาท
ฝั่งทางด้านนี้อาจจะนี่ก็เป็นออกแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะอันนี้
อ่าอันนี้จะเป็น ยางยืด
เนี่ยจะมี
สองส่วน
นี่เท่เท่ตรงนี้เท่ตรงนี้
ยืดได้เยอะ
เนี่ย
เต็มที่เอวสามหกถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะจ้ะมีเชือกข้างในทุกตัว
อืม สวยค่ะสีสวยนะคะ
ที่เป็นยางยืดจะมีเชือกข้างในทุกตัวนะคะ อันนี้จะเป็นสองส่วนจ้ะอันนั้นจะเรียกสามส่วน
นี่ค่ะสีสวยค่ะ
ตัวนั้นจะเป็นราคาสองห้าเก้า ตัวสั้นนี้สองร้อยยี่สิบเก้านะ
เท่ โอ้ยคิดถึงแบบเล่นบาสนะคะใส่เงี้ยไปเล่นบาสเนี่ย
อยากไปไหมคะ
ใช่เลยล่ะอยากมากเลยนะช่วงโควิด
เน้นว่าต้องเป็นตัวสั้นไหม ตัวสั้นตัวนี้
อ๋อนี่นี่เนี่ยใส่ได้นะคะนี่ใส่ เอ็ม ซี ก็ใส่ได้นะแบบเนี้ย
จ้ะ
เนี่ย
สองส่วนสีแดงสดใสไม่ตกสีค่ะ
เท่ๆเลยอ่ะเออ
ค่ะยี่สิบแปดถึงสามหก
ซักครั้งแรกเลยไม่มีตกสีเลยเหรอคะโอ้ของดีเนาะของดีจริงๆอืม
ไม่ไม่ตก ที่ได้เอวยี่สิบแปดถึงสามหกใส่ได้ ใส่เล่นนอนออกกำลังกายก็ได้ค่ะรุ่น
เนาะ สบายๆนะ Horse Ten ตรงนี้ตัวนี้ก็เข้าร่วมโปรสามแถมหนึ่งด้วย
ตัวนี้ไม่ไม่ได้รวมค่ะเพราะมันเป็นราคาพิเศษแล้วสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
นี่ค่ะ ราคา อ๋อคือมันก็ราคามันก็ถูกอยู่แล้ว
จ้ะ มันถูกแล้วมันไม่ได้รวมรายการ
นะคะตอนนี้ อ่าไม่เป็นไรก็ราคาก็ถูกก็ถือว่าโอเคมากเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวโซเชียลที่สนใจ อยากจะมา อุ๊ยตายลืมแชร์นะคะเนี่ย ลืมแชร์เลยอ่ะ ชาวโซเชียลเข้ามาแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ เสียงเราก็โอเคอยู่นะอันนี้ขอบคุณชาวโซเชียลที่เข้ามาชมในตอนนี้ด้วยนะคะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว นะคะยังไงก็แวะเข้ามาได้เลยนะนี่ชั้นหนึ่งนะลานโปรพลาซ่าเขาบอกงี้นะคะ
จ้ะ ข้างหลังจะเป็นชาบูชินะคะ ชาบูชิ หน้าชาบูชิชั้นหนึ่งค่ะ
ข้างหน้าก็จะเป็นโออิชิราเมงนะคะ
ซุนี ใช่ค่ะคุณลูกค้าก็เดินตรงเข้ามาเลย
ก็จะอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าที่ชอบแบรนด์ Horse Ten อยู่แล้วประทับใจในตัวสินค้าใส่ดีใส่สวยช่วงนี้ก็จัดโปรสามแถมหนึ่งอย่าพลาดเลยค่ะโปรโมชั่นถึงแค่
อืม
สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เท่านั้นมาเจอกับคุณไมแก้วนะคะคนสวยคนเดิม
สามสิบเอ็ดมีนานี้เท่านั้นค่ะ
ปีนี้ดูสวยขึ้นนะดู
โอ้
ดูมีน้ำมีนวลอ่ะโอ
ขอบคุณค่ะเราอ้วนวะ
้
ชมกันเองแล้วบาท
<laughs> ฉันไม่ได้พูดเลยนะคำนี้
โอเค
<laughs> จริงๆดูดีขึ้นจริงๆนะคะ
เออจ้ะจ้ะขอบคุณนะคะที่ชม
อ่ะทาโรเชียลที่บอก มาแบบใช้แบรนด์ของ Horse Ten นี่ก็ใส่แล้วก็จะดูดีนะดูเท่ดูหล่อดูสวยกันทุกคนเลยนะคะ
จ้ะ อืม
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับสินค้าดีของ Department Store ค่ะเจอกันใหม่อีกทีวันพฤหัสหน้าจะเป็นสินค้าดีๆแล้วนั้นติดตามได้ทางเพจของ Sunee Tower เดี๋ยวเราจะรีวิวสินค้าให้ดูอีกทีนะคะวันนี้ไปก่อนและขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปไหมคะ